อ่า ตอนนี้นะคะ ป้าก็เก็บเล็มเซ็ตผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะจะหวีเป็นทรงนี้ก็ได้นะคะ เป็น เสยหวีเสยไปเลยสบายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ป้าก็จะแต่งหน้านิดๆหน่อยๆนะคะ ทาแป้งเสร็จแล้วก็ น้องไหมทอง เอาทิชชู่ให้ยายหน่อยสิ <laughs> ถ้าใช้น้องไหมทองได้ก็ดีเนาะ ป้าก็จะแต่ง นิดนึงนะคะ ไฟไม่ค่อยสว่างเลยไหม นี่นะคะก็ โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ตัดในห้องแอร์นะคะ ตอนนี้ก็เหงื่อไหลใครย้อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตบแป้งอีกนิดนึง ทรงผมใหม่ป้าเปี๊ยกก็ เสร็จแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยตัดด้วยมือของตัวเองเลยนะคะ มาทาแป้งนิดหน่อยนะคะ ทาแป้งนิดหน่อยก็จะมีเอ่อ โอ้โห นี่กระเป๋าเครื่องสำอางป้าเปี๊ยก <laughs> รกมากนะคะ จะหาเจอสิ่งที่ต้องการไหมเนาะ นี่ เจอแล้วนะคะ เจอสิ่งที่ต้องการแล้วก็คือนี่ไง ดินสอเขียนคิ้วนะคะ มันจะมีโครงคิ้วอยู่แล้ว อุ๊ย แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นเลย ไม่ ไม่สว่างนะคะ ป้าเปี๊ยกก็จะเขียน ก็จะวาดโครงแบบนี้นะคะ นิด นิดหน่อยเอง อ๋อ มองไม่ค่อยเห็นเลย อันนี้คิ้วมันก็จะมีโครงอยู่แล้วนะคะ มีโครงอยู่แล้ว แบบนี้ก็ แค่นี้เอง มันก็จะมีโครงของ ของคิ้วที่ทำเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เนี่ย ก็แค่ นี่นะคะ คือดินสอดินสอเขียนคิ้วมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ มันก็ตาม ราคามันก็ไม่แพงมากนะคะ ก็วาดคิ้วนิดหน่อยแค่นี้เอง เก็บ ใช่ไหมให้ทอง เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับเขียนคิ้วนะคะ ก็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 ปัดไปแค่นี้เองนะคะง่ายๆนะคะแล้วก็ นี่ แต่ความจริงแล้วห้องนี้มันร้อนนะคะมันไม่มีแอร์ ป้ายังไม่ได้ติดแอร์เลยนะคะ อันนี้ง่ายๆแล้วก็จะมีถ้าจะปัดแก้มก็จะมีอันนี้นิดหน่อยนะคะนี่ไงโอ้โหวันนี้แต่งหน้าโชว์เลย <laughs> ตัดผมเองด้วยนะคะป้าเปียกเนี่ย ไหนดูสิ ปัดแก้มหน่อยนิดนึงจะสวยไหมเอ่ย ปัดนิดหน่อย โอ้ ไอ้มีทิชชู่ซะด้วย ฮ่ามันตกใส่คิ้วนะคะ บลัชออนมันตกใส่คิ้วนิดนึง เนี่ยก็แค่ลูบๆ โอ้โห มีคิ้วแล้วว่ะ แต่ว่ามันไม่มีทิชชู่เช็ดตรงนี้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้แต่งออกงานนะคะป้าเปียกก็แต่งนิดๆหน่อยๆ ให้รู้ว่าป้าเปียกแต่งหน้าง่ายมากเลยนะคะแค่นี้เอง มีลิปมีลิปไหมมีลิปมีลิปนะคะ มีลิปก็ ไม่ได้อะไรมากมายนะก็ป้ายป้ายป้ายแบบนิดหน่อย แค่นี้ ความจริงแล้วมันน่ามันมันจะต้องมีอุปกรณ์หนึ่งที่ขาดไม่ได้เวลาแต่งหน้าก็คือทิชชู่เราจะได้ซับเราจะได้เช็ดอะไรได้ งั้น ถ้าถ้ามันล้นมานิดนึง ก็เช็ดออกด้วยทิชชู่นะคะ แต่นี่มันไม่ใช่ได้อยู่ได้อยู่บนห้องมันก็เลยไม่มีไม่มีอุปกรณ์ทุกอย่าง เสร็จแล้วนะคะตั้งการซอยผมเอง นี่ด้านหลังป้าให้ดูด้านหลังทรงผมเป็นยังไงนะ เห็นนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็ จะประมาณนี้นะคะก็ตัดเอง ตาหลังไม่มีก็ดูมองกระจกหลังเอานะคะก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือปัดไปสบายๆมากและไม่ร้อนแล้วนะคะคราวนี้ แต่ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนทรงก็อยู่ที่หวีนะคะเราก็จะหวีลงมาได้นะคะ เนี่ยถ้าอยากจะเปลี่ยนทรงก็ ก็จะหวีลงมาแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ผมบาง หลายคนบอกว่าป้าเปี๊ยกผมก็ยิ่งมีน้อยอยู่แล้วยิ่งบางทำไมไม่ไปดัดล่ะทำไมไม่ดัดให้มันฟูขึ้นเหมือนจะมีผมเยอะๆ ป้าก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่ชอบผมดัดนะคะ มันบางมันมีน้อยก็ไม่เป็นไรก็ไม่หนักหัวนะคะ แต่ว่าถ้ามันยาวมันหวียากเพราะว่าผมมันเกี่ยวกันเหมือนที่ป้าว่ามันหวียากเพราะว่าผมมันทำสีมันก็จะ อ่อนแอนะคะผมมันอ่อนแอมันก็จะบางๆอยู่แล้วมันก็ยิ่งหวียากป้าก็เลยต้อง นี่ก็สามารถหวีเป็นอีกทรงหนึ่งได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะหวี มีม้านิดนึง เอาไว้ปกรอยตีนกาเหมือนที่ป้าบอกนะคะเอาไว้ปกรอยตีนกา รอยย่นบนหน้าผากนี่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 นะคะ รอยตีนกามันก็ปกไม่ได้ปิดไม่ได้เราก็จะประมาณแค่นี้เอง ตามอายุไขนะคะตามอายุไขตอนนี้ป้าเปียก็วัยเกษียณนะคะก็ แบ่งปันให้พี่น้องของเพื่อน เอฟ ซี ลูกหลานได้รู้ว่าป้าเปียกตัดผมเองนะจ๊ะไม่ไปที่ร้านจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็ไปไลฟ์สดต่อได้เลยค่ะนี้สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือ ปอยผม ของป้านะคะที่ถูกตัดออกไปแล้วนะคะ เก็บเอาไว้ เยอะกว่าอยู่ที่หัวอีก นะคะ เยอะกว่าที่หัวที่หัวเหลือนิดเดียว แต่ที่ออกไปแล้วคือ เป็นปอยผม สีทอง ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะคะ แต่ว่ามันหวียากมันดูแลรักษายาก ป้าก็เลยต้องทำแบบนี้แหละนะคะ